สวัสดีครับ เจอกันช่องไออาร์ลั่นทุ่งครับผมเมื่อนี้เฮามาเล่นสะพานเทพสุดาอีกครั้งนะครับ เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของผมเอง คนหลายๆครับมื้อนี้ เป็นวันที่เขาเจ้าแบบทีมงานมาปั่นจักรยานงานภูสิงห์ครับผม ตอนนี้มาอยู่แพกาลเกตครับผม เราจะเดินไปหาพี่ปิดพี่สั้นพี่หนุ่ม เพิ่นมาแต่เชียงใหม่ เพิ่นว่าอยู่แพสองนะครับ เราจะเดินไป แพสองอยู่ทางไหนครับนี่
อันนี้ครับพี่
แพสอง
คุณครับอยู่กลางน้ำข้างนอกครับ
กลางน้ำครับคันเราจะไปนะครับ
ครับพี่ต้องไปตรงนี้ติดต่อเดี๋ยวมีเรือไปส่งครับ
อยู่ อยู่กลางบ่ครับ
ครับแม่นครับ
โอเคครับ ไปครับผม ขึ้นแพเลย เฮ้ยคนเยอะบรรยากาศดี
สวัสดีค่ะ มากี่คนคะ
ครับมาหาแพสองครับ
อ๋อแค่สองอยู่กลางน้ำเดี๋ยวเราจะคู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปส่ง
ครับผม มีคนกันหลาย
พี่มอส พี่มอส ส่งพี่เขาหน่อยนะพี่แพ้สอง
ๆน่าจะฟังโน้นครับผม โอ้ลมเย็นดีครับ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวเรารอขี่เรือไปเลยครับ เดี๋ยวไอ้อ้ายเพิ่นพาขี่เรือไปหาแพอยู่กลางน้ำครับ บอกเลยว่าบูอีหลีครับ นี่แหละครับถือว่าโอกาสดีครับมื้อนี้เราได้ขี่เครื่องครับผม การสตาร์ท เป็นระบบสตาร์ทมือครับ เครื่องอย่างแรง เอาเอิ้นว่าเครื่องกับเครื่องสูบน้ำครับผมขี่เครื่อง ทางผมก็มีฝูงควาย เดี๋ยวปลดสมอเขาลงเรียบร้อยก่อน ปลดสมอแล้วพร้อมเลย ไป ลูกค้าหลายแต่เสาร์อาทิตย์บ่พี่หรือหลายซุมื้อ เสาร์อาทิตย์ ไปครับลูกค้าก็เยอะแยะครับผมเดี๋ยวจะขามไปเลย บรรยากาศดีมาก ที่ว่ากว้างใหญ่นะครับ แค่ลำเปล่าห้องนี่ มาครับ ลมเย็นดีมาก ป่าอยู่นี่กับป่าสดๆเป็นป่าไม่ธรรมชาติเลย เจอพี่หนุ่มแล้วเจอพี่หนุ่มแล้ว บรรยากาศอย่างดี จอดเทียบท่า ครับ ขอบคุณมากครับ นี่เอาขึ้นมาแพ้แล้วนี่พี่หนุ่มมาจาก เชียงใหม่ครับ แล้วครับพี่เอกความครับผม ครับ แล้วครับพี่สั้น แหม แล้วน้องมัด ลาพี่พิษ คนสวยครับผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
เมนูหลากหลาย
หลากหลาย
กับบรรยากาศที่ดี
โอ้ยว่าลำดวน
หลังฟังเพลงเพราะๆอยู่
จังว่า
ลำป่าล่ะสะพานเทศดาเนาะ
ใต้สะพาน
ใต้สะพาน
เรื่องเจ้า
เบิ่งบรรยากาศ
เรื่องบรรยากาศเลยค่ะ
บ่เศร้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้า เรื่องเศร้า
กุ้งเผาพี่สั้น
แต่นั้นมา
เอาสักตัวแน่นี่
สิปาผู
เอา
แต่ใจฉันยังหักเจ้าอยู่ยอดหาพ่อพอคนเจ้าสู้ เมียน้อยแม่นหลายคนสั่งต้องทนฝืน
กุ้งสดๆ เขางุ้มมาแต่ เขื่อนลำป่าเลยครับผมบอกเลยแบบมาย่างแบบดิ้นๆ ให้แบบสดๆกันเลย นี่น้ำจิ้มอย่างไร
โอ้ละ เป็นเงา ตัวน้องรักเขามากเลยนะพี่
อันนั้นใครน่ะใคร
อันนี้พระเอก ในตำนานครับผมกอเพชรเจ็ดสีครับผม
ใจ
อาชนครับผม
น้ำเปล่า
พี่มันเคย เป็นดาราครับผมอยู่เชียงใหม่ทั้งกอเพชรเจ็ดสีหลังพระเอกมิวสิกเข้าไปชมแล้วรูปตอนพี่เป็นหนุ่มๆเหมือนแบบลูกครึ่งไงลูกครึ่งเอ้ยหล่อหล่อหล่อ หล่อมากๆเลย
เพลงอะไรนะ
เพลงยังกับพี่ซัน เพลงที่อันพี่พิมพ์เข้าไปแม่เมื่อไหม
อะไรนะพิน
หลาบยังพิง
โอ้กุหลาบเวียงพิง
กุหลาบเวียงพิง
ค่ะ หล่อมาก
สามารถเข้าไปรับชมเลยนะครับผมอันนี้ก็พระเอกมิวสิกเพลงไหนครับ มีซิงเกิลเหรอวะ
นักดับเพลิง
เออวะ
กับรอน้ำระบายใช่ไหมคะน้ำท่วม
บรรยากาศต้นมวนครับผม อันนี้มีไอ้นู่นน้ำป่าทั้งนั้นเลยอาหารเนาะ
ปลา เป็นแซ่บเป็นปลา
อันนี้เขาเป็นงุ้มมาได้ไต่
ใช่ค่ะใช่ที่เราอยู่
แมนครับผม เอามาอย่างคือนี้ ชีวิตถึงอยู่
เชิญนี่ค่ะ เพราะว่าไปกินที่มันยาก
อ๋อครับผม
ปลา
มาครับผม เอามาลองกินกุ้งครับผม กุ้งเผา ตัวใหญ่ๆ ผู้ใดแวะมาทางกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมแวะมาสะพานเทพธิดานะครับผมมาลองแพบรรยากาศดีๆบอกเลยว่าดีมากเลย แค่นี้สามารถบรรจุได้40กว่าคนนะครับ มาแบบอยากกลัวยังไงนี่
อันนี้ของแถม
ไม่ผมก็ไม่รู้กัน ว้าว
ร้านอะไร
จิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้ ไป โอ้ยย่อยย่อยย่อย แซ่บไร
ถือว่าแซ่บแซ่บ เป็นกุ้งสด
เปิดเพลงแม่
กุ้งแม่น้ำ สักคำสักคำ มันมีวิธีเลยเนาะพี่
แม่นค่ะลากก้างออกไปค่ะ
เออ
นั่นล่ะค่ะนั่นล่ะ
นั่นแหละครับผม
มีตาเก็บไปได้ไหมมีหนาบ่มีเมียจะเคลียร์
ไม่น่าเหรอไม่น่าเหรอ ว้าว
ลำเส้นหลักๆนี่มันมีสองเส้นใช่ไหมหลักๆที่มารวมกัน
จับ ก้างหน่อยนึง อีกเมนูหนึ่ง กุ้งแช่น้ำปลา
ที่มันแบ็คอะไรอ่ะเดี๋ยวเราดู ไปด้วย วาจันทนาโค ฮะ วาจันทนาโค เดี๋ยว
ตาย เผ็ด แซ่บ คักสกันนะครับ
แซ่บหลาย
แซ่บเลย พี่เวียดร้องเนี้ยนี่
ว่ายัง
นี่
พี่บ่กินดิบ
พอกินดิบบ่
แม่นครับ
อันอื่นไม่กินดิบอยู่ บรรยากาศได้ดีครับผม พี่เพียรนี่ส้มตำปูปลาร้าเขากินบ่นี่
บ่ครับ แม่กับปูไหมเนาะ
ดี ดีเนี่ยแบบ บ่กินแบบ ของที่พองอย่างที่ว่าดูแลสุขภาพได้ดีอยู่
จะได้แซ่บๆครับ
นั่งคุยมีโอกาสแบบได้นั่งกับพระเอกในตำนานบ่
ซองไปไกลๆในซองไปไกลในเพลงในตำนาน พี่เอกคะ
ยังรอเหมือนเดิมครับผม
ค่ะอุ้ยหล่อจังเลย
เดี๋ยวผมจะหารูปประกอบมัน ก็เป็นเจ็ดสีมาอยู่
พี่ข้ามไปเมืองแล้ว
<laughs> ว้าว นี่ครับผมหลังจากที่เราลองแพ้หารักกันเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เวลาเลิกแล้ว มาพบรักเลยอยู่กลางป่าน้ำกลางน้ำนี่ เดี๋ยวมากับพี่เอกครับผม ดาราหนุ่มช่องเจ็ดเลยครับผมนี่ เป็นพระเอกมิวสิก50ก็ เพลงนะครับผมเพลงอะไรนะพี่เอก
กุหลาบเวียงพิง
เพลงดังๆอ่ะกุหลาบเวียงพิงครับผม
ของ
ของอะไรครับ เป็นเพื่อนไอเป็นพระเอกมิวสิกแต่ พวกผมอาจยังไม่ทันเกิดก็ได้ครับ ตั้งแต่พี่เอกอะ อายุ18 19ครับ
เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวรอดู นี่ครับ
วงจันทร์ไพโรจน์
กุหลาบเวียงพิง นี่ดู
เปิดเสียง
เขาไปหาชมเลยครับผม หล่อมากเลยครับ นี่เพิ่นแสดงแบบก็เพชรเจ็ดสีความ เขาไปหาชมพี่เอกใส่แบบก็เพชรเจ็ดสีสีใดสีใด
สีส้ม
สีส้ม ผมก็อยากเข้าไปชมเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปข่าวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศดีๆที่เที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์สะพานเทพสุดานะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า กับช่องแอดลั่นทุ่งครับผมสวัสดีครับ